สวัสดีคร
สวัสดีครับกลับมาพบเรา JOK นะครับผม
ับพบกับพวกเรา KOJ นะครับ อันนี้เราก็
สรุป JOK หรือ KOJ
JOK
JOK
ก็เมื่อกี้มึงพูด KOJ
หูอะหู JOK
เดี๋ยวเปิดคลิปฟัง
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเจอกันระหว่าง
โนวาแกปเปอร์กับ
โกพลาดิน
อาชูล่านะครับผม
โกพลดินนะครับผม
โกพาลินสาย
กับโกพลาดิน
โมนาดเบรกไลท์เซนิตไอ้เหี้ยเยอะเหลือเกิน
โมนา อ่า โมนาดไปสนิทกับเซนิตเหรอ
ไม่ใช่โมนาดไปสนิทกับนาสล็อต
เออ
โอ้ยโอ้คำหยาบอุ้ยขอโทษครับ
พูดภาษาอังกฤษให้ตรงๆด้วยนะฮะ
เอาเปิดเพลงสิครับ รออะไรครับ
เปิดเพลงดีครับ
รอใครริบตัดริบบิ้นครับผม
เดี๋ยวโกนี่ก็จะเป็นแอดออมนะครับส่วนอาชูล่าโนวาอาชูล่า ก็ <laughs> จะเป็นแอดประกายเพชรยังพูดสับสนเว้ย
เนี่ ยก็ต้องแอะมึงเรียกกูเพชรเฉยๆพอนะครับผม
เพชรบรรไดญาติ
เพชรกัญญานะครับผม
<laughs> เพชรกันยาด้วยนะ
เพชรกัญญา
อันนี้เมษาแล้วพี่
เพชรกัญญาเพชรกันหยัดก็ได้อะ
<laughs> ตลอดเลย
เพชรยักษ์
มาเรื่อยๆแล้วมาเรื่อยๆแล้วไม่เอา
เพชรกระไดยิง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เชื่อเดี๋ยวเด็กก็ไปกอคลิป
ฟัง
ฟังแล้วก็
เนี่ยแล้วก็ซึมซับเนี่ยมันอย่างเงี้ย
อย่าผวนนะ
ช่องเรามันหยาบคายอย่างเงี้ย
อย่าผวนนะครับอย่าผวนอย่าผวน
โอ้ยไม่ต้องถอยแล้วมั้ง
เหมือนผมชี้ช่องทางให้เด็กเนาะอย่าผวนนะครับจำไว้อย่าผวน
อย่าผวนนะครับ
เวลาฟังก็เอาหูหนีซะเอาหูหนี
เอาหูนี่
นะครับอย่าไปฟังเอาหูหนีอย่างเดียวนะครับ
7,000
เข้าเลยครับ
ขี้
โอ
โอ้ย้ดูดันดูดันดูดันเทคที่สองนี่ดูดันเว้ย
จริงๆเราเสียไปเทคนึงนะมันอาจจะเป็นแผนของแอดประกายเพชรก็ได้
กูสเกตกู
เออ
เข้าเลยครับ
เนาะ
เนี่ยแม่งก็ยังได้ดออยู่แม่งยังยืนหยัด ที่จะได้ดอทาริกา
แน่นอน
อันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในคลิปที่เราอัดต้อนรับวัน
9,000
แป๊บนึงนะ
สงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อัดวันสงกรานต์แต่ไม่รู้ไม่
หนึ่ง นิดนะ
แต่กว่าจะได้ลง
แต่ กว่าจะได้ลงไม่รู้จะลงวันไหน เอาบัตเตอร์เบดจากโซ
เอาจากโซออกนะครับผม
ใช่อโซเก็บเด
ออก จากโซเก็บหรือว่าเอาจากดอกเก็บ
เก็บนี่ไงมันบอกว่า
ดับเก็บนะครับผม
บัตเตอร์เบดจาก
มันเลือกได้สองอย่าง
drop zone หรือจากโซ
หรือโซ
นำไปวางไว้บนสูตรของกองการ์ดคุณไม่แบบนี้
แล้วสับเด็ก
อือฮึ
แล้วก็เปิดหนึ่ง
ถูก
รู้สับเบรกแล้วเปิดหนึ่งด้วยเหรอ
ถ้าเปิดเป็นบัตเตอร์เบดนี่ฮาเลยนะแบบสับได้เลยแต่ไม่มีตัวอะไรจับ
ไม่มีตัวสับ สับแวนกูล่ะ
อันนี้ลงมาเร็วไปไหมเนี่ยเบรกลงเบรกไลท์ไม่มี
เบรกไม่มี
ไม่มีครับ
นี่ไงเอาละ
แล้วที่บอกไปต้นคิดว่าเป็นสนิท
มันยังไม่สนิทกันตอนนี้
เบรกไลท์
มันยังไม่สนิทกัน
ตอนนี้มันยังไม่ได้เจรจาคุยกัน
โอเค ปื๊ด
ปึ๊บ
โอ้ยนี่ไงมันเป็นอย่างนี้
นี่ไง ไม่ใช่ละ
ทุเรศและทุเรศและ
ไม่ใช่ละ
อะไร
บ้าพี่ตลก
ไม่ใช่มึงต้องลงอย่างนี้มันต้องลงอย่างนี้
ต้องลงหลัง
ลงหลังป้ามึงสิ แม่ง
ไอ้เหี้ยคลิปเรานี่โคตรก่อกวน
ให้กูติดคำหยาบคายจากพวกมึงอีก 9,000 แวน
อันนี้คือเทมเพสเตอร์แบบแยกแบบขยายใหญ่ใช่ไหมแบบร่างสองไปอยู่โกแล้วเลี้ยงดี
ใช่ ถูกต้อง
กาด
ถูกต้องแวนครับ
แวนเข้าแวนเข้า เอื้อเอื้อหนึ่งแดม เอื้อ
18จ้า
หมื่น
โอ้ โดนแห่นะ
แห่บ้าเลยล่ะ
สไตล์โกก็เป็นอย่างนี้นะแห่แล้วก็ลงฟรี
แล้วก็ตายแล้วเนี่ยจะแพ้แล้วเนี่ย
ตลอดเลย อันนี้มีบูทบวก 3,000 ใช่ปะเอ้ยบวก 2,000 ตีก็ 19
นี่คือมึงไล่มนจะเอาคีอย่างเดียวเหรอ
นะโม เฮียแม่งเล่นไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวก่อน
ให้จบนะพี่พูดจบนะ19
แวน ได้คีย์2ใบอยู่แล้ว
เข้ามาอยากรู้ว่าจะได้จริงเปล่า
โอ้โหเจ็ดเคมโน
คีย์พลังแวน
เยดโด
คีย์พลังแวน
เป็นไงสองใบจริงด้วย หนึ่ง
<laughs>
สอง สามโอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
โอ้ หูปากไม่ได้เลยมัวแต่อึ้งจนกลางค้างเลยสัตว์
ตัว
เย็ดเดอ
สุดยอดอ่ะ
เย็ดเดอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
สะดุ้ง
ใจเย็น
สะดุ้งเลย สะดุ้งเลย
ไอ้เหี้ย
skill นะฮะยัด
แอดเบนเป็นเหี้ยอะไรวะ
ครับ
เอาบัตเตอร์เบดเบาะทบเบาะท็อป เบาะ
โบครับ
พอแล้ว มึงนี่แม่งตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ไอ้เหี้ยลิ้นพันกันบอกว่าอะไรนะเปา
กูงง
ปอกครบ
ะทบ
ปอกครบ
ไอ้เหี้ย
อะไรของพวกมึงก็ไม่รู้กูละงง
บอกแล้วอย่าดมกาวกัน
ปอดบ
อ่ะ
เปาะทบ เอาบัตเตอร์เบดเปาะทบ
เอาพันธเบศมาแปะท็อป
เฮ้ยพี่อย่าให้ผมขำมากผมจับกล้องมันสั่น
แปะท็อปดิ
skill ของโมนาเนาะ
ครับ
ต่อโซสองบัสสาม
ครับ ครับ แม่งเอากูเลยอ่ะแม่งเล่นกูเลย
แล้วก็เรียงได้เอาโปะท็อปแล้วก็เรียง
เล่นกูเลย
เธอนี้ได้เห็นบัตเตอร์เบดลงมานะครับจะบวกหมื่นบวกคิตามบัตเตอร์เบดที่ลงมา
เดงกะเลีย ใช่ ลงมา3ตัวบวก30,000บวก3คีครับผม
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าหัวกองเขาไม่ใช่
ไหนแดมเนาะ
เก็บหนึ่งครับเห็นบัตเบดลงมาจากไหนก็ได้ลงช่องไหนก็ได้ไงแดมหนึ่งใบ บูโน่โหตอนนี้บูโน่บวกเยอะนะ มันบวก
ใช่ตอนนี้บวก5เลยบูโน่บวก5เลย
เฮ้ยมันไม่นับตัวเอง
ไม่นับตัวเองไม่นับ
นับนับมันถือว่าลงมาพร้อมกันในการ์ตูนนับในการ์ตูนนับ
ไอสัตว์แต่นี่เขาเขียนไว้เลยว่านับใบอื่น
ตัวอื่น ใบอื่น
กูก็พูดไปหลายคลิปแล้วว่านับใบอื่น
ภาษาไทยอ่ะ ภาษาไทยหัดอ่านมั่งเดี๋ยวก็ไปเดี๋
ภาษากดหนึ่ง
อ้าวก็ในการ์ตูนบวกอ่ะ
ยวก็ไปพูด เดี๋ยวก็ไปพูด
นั่นมันในการ์ตูน
ก็ในการ์ตูนเป็นต้นฉบับอ่ะ
ฉบับป้ามึงสิ
เดี๋
ในการ์ตูนต้นฉบับนะ
ยวก็พูดเอาใหม่ดิพี่เปาะทบเปาะทบ
ปอทบ
อย่างนี้ดีกว่า
ไอ้เหี้ย โบโน่ก็33 26 39 3 4 12บวกไป 12,000
เอานี่ก่อนนะ
ข้างนี้บวกหมื่น
แวนบวกหมื่นบวกคี
บวกหมื่นบวกคีด้วย
แล้วกูจะหมุนทำไม
แล้วจะบูททำไมวะบูทไม่ได้เว้ย
เป็นเท่าไหร่อ่ะ
สอง
21,000
เบรกไลท์ด้วยไม่ได้เบรก
ไม่เบรก
ไม่ได้เบรกอันนี้2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6
26,000มันบวกตามตัวอื่นด้วยนะตัวละพัน
ก็เมื่อกี้กูทำให้ดูแล้วไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงเฮ้ย GG เลยเงียบเลย
โปะท็อป
เปาะทบ
เปาะทบ <laughs> กูว่ากูโดนล้อเรื่องนี้จนลูกบวชแน่เลยว่ะ
คีพลัง
คิ้วหลังข้างนั้น
แล้วมันไม่เอาข้างแรงไปเลยวะ
ก็เนี่ยข้างอะไรก็ตีแล้วนี่ไงไปยัง
มันตีเท่าไหร่เดี๋ยวนับหน่อยดิ
อันนี้2 ขีด 21
โบโน่บวก 12,000 12,000กับ 7,000 เป็น 19,000 19,000บวก
นี่นะ
9,000เป็น 28,000ค่านี้ตี 28,000แรงแรง
ปอทบ
เปาะทบ อย่าล้อน้องสิ น้องขวยเขินเลย
หวยเขิน
<laughs>
9,000
สักครู่
เสร็จเปล่า
เสร็จตรงนี้มันหมดประโยชน์แล้ว
ไม่นึกว่าใช้แชมเปี้ยนเสร็จไง
19
มันเป็นเทคใช้ turn เดียวจริงนะแบบใช้สองครั้งยากมากเลย
ได้2คีย์อีกรอบหนึ่ง เอ้ยไม่มีทางกูออกที่กูออกมาเยอะแล้วไอ้
ว่ากูปล่อยไม่ได้แล้ว
ไม่อาจจะไม่ใช่สองทิกอาจจะไม่สองทิกอาจจะเป็นสองได้
เท่าไหร่นะ
10 ยี่
สองได้อะ
เฮ้ยสองได้ออแวนพี่กลัวเอ้ยไม่
สอง
เนี่ยมันได้เบรกแล้ว
ไม่มี
โอ้ยเมื่อกี้ผมหลุดคำใหญ่แล้วขอโทษครับ
ขอโทษครับ เปาะทบ
เฮ้ยอย่าล้อน้อง หงายแดมแล้วก็
ก็หงายไปแล้วไงแล้วก็คว่ำแล้ว
หงายสับ
หงายสับ
ก็เท่ากับความหนึ่งอ่ะจบง่ายๆนะครับผมรู้กัน
ใช่ ลงไปอะไรก็ได้พี่ให้มันชีวิตรอดอะ
ไม่กาดแล้วตอนนี้พร้อมแล้ว
จริงปะ
จริง
อย่าเห็นกาดนะ ถ้าเธอนี้กาดนะเสียหมานะอ้าวอะไรวะก็เมื่อกี้บอกไม่กาด
กาดดีกาดดีหมายถึง กาดหนึ่งชุดไง
เออ
ให้ไม่ตายอ่ะ
อันน่า
ก็มาลงมาสามไง
แหมกลับคำอย่างไว้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะแวนแล้วจะหมุนอีกแล้ว
11เหรอ
ได้12 13 14 15
ตกใจนึกว่าจะบูท
เอ๊ะ ลงไปก็ได้วะไอ้เหี้ย
เอาโดนด่าเลย
16
แล้วเดี๋ยวแล้วพี่จะลงอันเนี้ยทำไมพี่ไม่ลงบัตเบดทีหลังมันจะได้หงายสองแดม
มันถ้าเป็นมันอยู่แล้ว
16
บ้า มันจะเบดอยู่แล้วได้ไงเมื่อกี้
อยู่แล้วอยู่แล้วบัตเบดอยู่แล้ว
พี่ลงมาสับเกียร์สองเขาเมื่อกี้พี่ลงมาสับเกียร์สองเขา
อ๋อไม่ใช่เออ ใช่ถูกแล้วถูกแล้วช่างมัน
โอ้เฟลชิบหายเลย
16เข้าเลย
ไม่เป็นไรแต่คนเล่นปะวะ
นี่
นั่นไงเนี่ยกูต้องการแล้วเนี่ย
คีป
ออแวนไหมพี่เอ้ยสองคิววะ
พลัง ข้างนี้ นี่
ไอ้นี่มันโลเทียมนี่หว่า
พาแวน พาแวนละ
เป็นเท่าไหร่
16ป่ะ
21ของหมื่น หักล้างกันปะ
พีจีเลย
พี่จีเลย
ตีไม่เข้าใช่ไหมข้างนู้น
นี่ไม่เข้านี่ไม่เข้า
ผมว่ามือฝั่งข้ามไม่พอพี่ออม
เฮ้ย
อ๋อกูไม่พอเนี่ยกูจะแพ้แล้ว
ไม่เขา กูอยากเอาขี้ป้ายปากเลยเกิน
แวน
เท่าไหร่อ่ะ
17
อะไรนะ
เห็นป่ะพี่ผมบอกแล้วต้องมีเพลงนี่
17
ไม่
โผล่มา
กูชอบ
ตีแวน เบรกไลท์ด้วยกดความหนึ่งลุก
สกิลบัต
เบรกแล้วลุกได้กี่ตัว
1 2 3 4 5
เบรกแล้วลุกได้กี่ตัว
ลุกหมดเลย
เออลุกหมดเลยดิ
25
25
25 30เป็น46
ยังไงก็มิดถูกไหม
เม็ด ยาเกสามนะยาเกสาม
เช็ค คีพลังข้างของเกรด 3หน่อย
ยาเกสามยา
มือกี่ใบ มันต้องมาแล้วใบเนี้ยนี่ไง ความ2ทิ้ง2ลุกบวก10,000
โอเค skill อันนี้ตีก่อน2 2
อันนี้คีพลังนะเมื่อกี้
2 2
จ้า
2 2 2คี
2ขอ 15,000 พี่บัตเบตตาย
ห้าอ่ะ
ตีแวน
skill break ride
กดลุกทั้งสนาม
ลุก ก็เป็น2 2 2คีเหมือนเดิม PG
PG First Check
2 7 2 7 3 คี
คีพลังข้าง 2 7 3คีคีพลังข้าง3 2 2 4คี
โอ
3 2 4คี
้ ไม่พอไม่พอ
ยู ฮู ความเท่มันอยู่ตรงนี้
ไม่พอไม่พอไม่พอ
อาดาเพญญา
ฮามาเลสิบลามาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบมาวิ่งมาแวบมา
เขาเป
เห็นปะ
วิ่งมาแวบ
็นอะไรของเขา
เห็นปะกูบอกแล้วว่าถ้าเกิด take แรกแล้วกูชนะแล้ว take สองกูจะแพ้ทันที
จริงๆจริงๆเทคแรกนี่พี่ออมชนะแบบไม่ต้องออกแรงด้วยนะ
ก็กูสกูเกตอ่ะไอ้เหี้ย
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม
ครับผม
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมติดตามสด subscribe นะครับ
มันแลกมัน มันแลกหมัดทั้งคู่แหละ
ติดตามเลยช่องทางนะครับกับ Vanguard GG Kid นะครับแล้วก็ YouTube นะครับในช่อง JK Channel นะครับผม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ จ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผม CJR และ
CJR แล้วครับพี่บูกองนะฮะ
Hobby บูกองนะครับผมเพื่อให้การสนับสนุนในการรีวิวดีๆแบบนี้นะครับ
อ่า
อาจจะมีเสียงภาคเฮี้ยบ้างก็ไม่เป็นไรอย่าถือสาครับผม
เฮ้ยอย่าว่ากันดิ
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ
ปอทบปอทบ